ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับไอเทม Limited UGC เป็นสร้อยของแซมในแมป Metro Life City RP นะครับ ส่วนวิธีการรับก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันดับแรกก็ให้เราเข้าเกมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เราเดินออกมาทางซ้ายนะครับ เราจะต้องไปที่ Sam Club นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน Sam Club แล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราเดินเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางด้านขวานะครับ ให้เรามาที่คาเฟ่พิซซ่ามินิเกมนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาคุยกับ NPC ตัวสีฟ้านะครับ ให้เรากด Start เกมไปนะครับ และให้เรามากด Take Order ที่หน้าเครื่องคิดเลขนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวเกมจะสอนวิธีการเล่นให้เรานะครับ ว่าต้องเล่นยังไงนะครับมินิเกมที่เราต้องเล่นก็คือเราจะต้องทำพิซซ่านะครับ ตามที่ใบออเดอร์กำหนดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดค้างที่ตัวใบออเดอร์นะ แล้วก็เอามาวางที่ด้านบนนะครับ ต่อไปให้เรามาทำพิซซ่านะครับ ตรงนี้ให้เรามาทำแป้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอาแป้งเนี่ยมาใส่ซอสนะครับ ตรงนี้ให้เรากดใบออเดอร์นะครับ แล้วก็เอากลับมาวางไว้ที่ด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้ให้เรามาใส่ซอสนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยในใบออเดอร์เป็นซอสมะเขือเทศก็ให้เราใส่ซอสมะเขือเทศไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาใส่ชีสนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มาแต่งหน้าพิซซ่านะครับ อย่างในใบออเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะให้เราใส่เปปเปอโรนี่4ชิ้น บริเวณที่ใส่ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่ให้ถูกนะครับ หลังจากที่เราแต่งหน้าพิซซ่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มกากบาทสีแดงด้านขวาล่างนะครับ และให้เราเอาพิซซ่าเนี่ยมาใส่ตู้อบนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราดูที่เข็มยาวให้ดีนะครับ อย่างในใบออเดอร์เนี่ยเข็มยาวจะต้องชี้มาที่เลข3นะครับ พอเข็มยาวชี้มาที่เลข3ให้เรากด remove pizza นะครับ แล้วก็กดปุ่มกากบาทออกมานะครับ ตรงนี้ให้เรากด submit ticket ไปนะครับ หลังจากที่เราทำพิซซ่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะคำนวณออกมานะครับ ว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมได้คะแนน 95 นะ ตรงนี้ก็ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยออเดอร์จะเป็นซอสอย่างอื่นเนี่ยก็ให้เราดูสังเกตให้ดีนะครับ ส่วนการแต่งหน้าพิซซ่าเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ ให้เราสังเกตที่ตรงบริเวณสีฟ้าเข้มนะครับ ว่ามันให้เราวางตำแหน่งตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ให้สังเกตที่นาฬิกานะครับ ว่าเข็มยาวเนี่ยไปชี้ที่ขีดไหนนะครับ ก็ให้เราทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะมี point 500 point นะครับ จึงจะสามารถเอาไปแลกตัวไอเทม UGC ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ได้ point ครบแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ point ครบแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ และให้เรามากดคำว่า claim UGC นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้เรารับตัว item UGC นะครับ ซึ่งตัว UGC เนี่ย มันจะรับได้วันละ 3,000 นะครับ และจะ restock ตอน 1 ทุ่มของทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับไอเทมกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ